สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวจากกระทรวงกลาโหมของสหรัฐหรือว่าเพนตากอนนะครับได้มีการออกแถลงการว่าเกิดเหตุเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งตกระหว่างการฝึกซ้อมในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนส่งผลให้ทหารอเมริกันเสียชีวิตทันทีห้านายด้วยกันในตามแถลงการนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับไม่ได้มีการระบุวันเวลาที่ชัดเจนว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อใดและในบริเวณใดของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแต่หลายฝ่ายนั้นก็จับตาบอกนะครับว่าตั้งแต่เกิดสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาเองนั้นก็แสดงตัวแสดงตนในการสนับสนุนอิสราเอลอย่างเด่นชัดนะครับโดยเฉพาะการส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินเข้าไปประจำการในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยถึงสองกองเรือนั่นก็คือกองเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Gerald R. Ford และกองเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Dwight D. Eisenhower เพื่อแสดงจุดยืนสนับสนุนอิสราเอลนะครับและที่ผ่านมาแม้ว่าอิสราเอลนั้นจะปิดล้อมฉนวนกาซาและโจมตีทำให้พลเรือนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากก็ตามแต่สหรัฐอเมริกานั้นก็ไม่ได้มีการดำเนินการใดๆหรือว่าบีบคั้นอิสราเอลในการที่จะให้ยุติความขัดแย้งในครั้งนี้ยังคงเดินหน้าให้การสนับสนุนแม้ในประเทศสหรัฐอเมริกาเองจะมีผู้ที่ออกมาชุมนุมประท้วงในเรื่องดังกล่าวมากมายก็ตามนะครับแต่ว่าสหรัฐอเมริกานั้นก็ไม่ได้ให้ความสนใจแต่อย่างใดพวกเขายังคงที่จะเดินหน้าให้การสนับสนุนอิสราเอลแล้วก็บอกว่าอิสราเอลกระทำนั้นเนี่ยเป็นการป้องกันตัวเองแม้ว่าตอนนี้นานาชาตินั้นกำลังมองว่าการป้องกันตัวเองของอิสราเอลนั้นมันเลยเถิดไปเรื่องของการเข่นฆ่าพลเรือนและมีการโจมตีโรงพยาบาลโดยทางด้านอิสราเอลนั้นก็กล่าวอ้างว่าโรงพยาบาลเหล่านั้นกลายเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มฮามาสจนทำให้ตอนนี้มีผู้คนในฉนวนกาซาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รายด้วยกันและมีเด็กจำนวนมากที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์การโจมตีของทางด้านอิสราเอลความเคลื่อนไหวเหล่านี้แหละครับเป็นความเคลื่อนไหวที่หลายคนนั้นก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าสหรัฐอเมริกานั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของอิสราเอลอิสราเอลเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกาทั้งสองฝ่ายนั้นให้การสนับสนุนซึ่งกันและกันจากกรณีการฝึกซ้อมของสหรัฐอเมริกาก็คาดการณ์กันว่าเป็นการฝึกซ้อมของไม่หนึ่งกองเรือใดกองเรือหนึ่งที่เข้าประจำการอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็เกิดความผิดพลาดในการฝึกซ้อมหรือมีถึงขนาดที่มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันว่าอาจจะเกิดจากการโจมตีของกลุ่มติดอาวุธกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่เล็งเป้าไปโจมตีทางด้านในส่วนของกองเรือของสหรัฐอเมริกาในขณะที่พวกเขากำลังฝึกซ้อมอยู่ด้วยหรือไม่อันนี้ก็ไม่อาจที่จะทราบได้นะครับแต่ว่านี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ช่อง THA Internews นั้นได้เกาะติดถึงสถานการณ์ความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นในตะวันออกกลางนำมาฝากให้คุณผู้ชมนั้นได้รับชมได้รับทราบกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews นะครับในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศมาให้คุณผู้ชมนั้นได้รับชมแล้วก็ได้ติดตามกันไม่ว่าเป็นเรื่องราวในเรื่องของความขัดแย้งเป็นเรื่องราวการเมืองระหว่างประเทศรวมถึงเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจช่อง THA Internews นั้นก็เกาะติดมาให้คุณผู้ชมนั้นได้รับชมรับทราบกันครับ